ทำบ่ไปก่อน
เออค่ะเด็กน้อยละ ก็ไปตึ๊ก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 แล้วแหละ
เป็นกระโดดเลย
ตัวก็จะมาหักมาละโด
ตู้นับเบิ่งคันไดดูมันจะขั้น
นับบ่ได้นับบ่ได้นับบ่ได้ ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ธรรมดานี่นี่เอ็ดมองนั่งไว้
เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
มองนั่งไว้นี่
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สาวสาวเอ็ดสาวสอง สาวสาม
ทำจัง
จับ
ซื้อทำจัง
สาวสี่สาวห้าสาวหก สาวเจ็ด สาวแปด
ทำจังเมืองลาว
สาวเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสอง สามสาม
บ้านที่ลงให้มันทรมานนี่นะท่าน
สามสี่
บ่ได้มันลงทางนั้นบ่ได้
สามห้า
ลงนี่แหละ
บ่ลงทางนั้น
สามหก
ตัวนี้สาวห้า
สามเจ็ด
ลงทางนั้น
สามแปด
มันมีทางนี้ลงทางนั้นมันมันตื้น
สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สามสี่สี่
แน่หลงเลย ไม่ได้เป็นในบ้านนะแต่แน่หลงเลย
สี่ห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่สิบเก้า
ฮะ
สี่สิบเก้าละตัวหันลงมานี่
บ่แล้วก็นับแต่ละอันเนาะ เออไม่ใช่นับคือไปอีรถ ไม่นับรวม
บอกว่ามันมันลงมันลงทางนั้นคุณ
ฮะ
ลงทางนั้น
บ้าก็ลงนี่แหละ
บ่ลงบ่เดียว
นี่ มีมองลง
เอาไป
สี่สิบเก้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ด
โอ้ยมันคือเครื่องทางนะ
หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่
เออตัวนี้น้อยตัวนี้สิบหกมัน
หกสิบห้าหกสิบหก
อ่ะได้ละรับอย่างนะขาดจะจัง
สมชื่อทำจัง
เออ
หกสิบหก
ทับจัง ขาดจนจัง
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
โอ้ไอ้ห้านี่ยาวไอ้ห้านี่
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสอง แปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้า แปดสิบหกแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าเก้าสิบ เก้าสิบไปหยุดกัน
ร้อยสาวร้อยสาว เก้าสิบสอง
โอเคเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ด
ตึกน้ำจะมาที่มันอะไรเนี่ย
อันนี้น้ำนั่น
มาเพื่อน
ค่อยขี่มามานะเพื่อนเด็
เนี่ย น้ำให้เรานะ
กี่ลงอะไรแค่นับอะไร
เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า
น้ำนะค่อยขี่เพื่อนเด็
ร้อยหนึ่ง
บ่กินนะ
ขึ้นไปพักอีนี่ก่อนค่อยกิน
ร้อยสอง
เด้มานั่งเนี่ย
ร้อยสาม ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ด
ได้คำนี้
นั่งแล้วไหม
มันลง มันลงยังไม่ได้กิ้งมา
บ่ได้ทางนั้นพุ่นนะ
บ้าเขาก็ลงนี่แหละ
เฮ้ยมาละเสื้อนี่นะ มันมีทางนี้
มันนี่ขึ้นไดลงอยู่
บ่มีทางนั้น
ได้เครื่องทางร้อยเจ็ดขั้น
ร้อยเจ็ดร้อยนี่
อืม
เขาจะออกมองเขาอันนั่นนะ มึงกับพ่อย่างมองเขาไทยหุ่น
ฮะ
มันหลอกลงไปพุ่นตื้นๆอยู่พุ่นนะ
โอเค ร้อยแปดร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ร้อยสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าร้อยสาม ร้อยสาเอ็ดสาสองสาสามสาสี่สาห้าสาหกร้อยสาเจ็ด
อืมไปสุดแล้วเอาคักๆดู
ร้อยสาแปดร้อยสาเก้า ร้อยสามสิบร้อยสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาม สามสิบสี่สามสิบห้า ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสามสี่สิบสี่
เอาเพิ่นเก็บ
สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
ที่เอามาแล้วบ่
ร้อยสี่สิบเจ็ด
เจ้ามา
โอ้แข็งแรงเลยห้อยคิม แล่นเอาได้สิ
มันลงเด้อ พาแกเข้ามาแล้ว
อย่าไปยืนหม้อเลยมันจะตกลงนะ
โอ้ย
ใช่ ให้มือเสกงูลุ่มคุณ
มันเสียงเนาะ ต้องหันมานี่ เออหันมาทางนี้
เดี๋ยว
เกี่ยว เกี่ยว
เดี๋ยวน้อยมาฟิล์มมาเข้าแก๊ส มา มามามา มากันนั่นแหละ ตัวไหล ตัวไหล
เอาไปแล้วแม่
ให้แล้วไล่หนีไปเข้าไป
กูที่ได้
มีท่าย เอาปีเพิ่นนะ
ตัวเมือง Vang Vieng ถ่ายจากมุมสูง ถໍ້າຈັງວັງວຽງ
เอาน้องใหม่มาให้ให้ให้เหรอ กล้องกล้องงามมาให้วะ
ภูนี่หมายความว่าอ้อมเมืองเลย อ้อมเมือง Vang Vieng หินย้อยวะเขาจะห้องหินย้อยวะ
เอาไว้เขาชื่อกินป่า ยูทูบเบอร์
วะ
เดินทำเนี่ยก็บอก
ไปทางไหนไปไปหาบุญน้อยก่อน
แค่ศึกตะกี้นี่โมเจ้าบุรีอันนี้เจ้าก็ตายหมดแล้วแหละ เจ้าได้งี้หมด ทิ่มระโบมลงถึง อายนมาทิ่ม เป็นว่าน้ำเยอะนะ น้ำความเย็น น้ำมันย่อย
เอาไป
โอ้มันเอ็ดกันแล้วยังคนตก
อืม เดี๋ยวไปเฮ็ดบ่อนพญานาค
บอยกันไว้มันมีห้องนะน้ำอยู่น้อย ทางคนตก มีทาง เคียงเหมือนเลยนะอ่านคนมาอยู่อ่ะ
เอ้ยคนมาหลายแล้วมันลั่น
บ่เลย
คิดว่า
ตั้งร่อน มันก็ตั้งร่อน มันตั้งร่อนธรรมดา มันไปเคียงกัน
น้ำเสาะวะ
ว่าน้ำเห็นคนชอบ
ออกมาสอดอยู่นี่เลยได้
กลับคืนทางเก้า
ไม่มีทางออกปะ
ที่มันมีทางออก ตัวนั้นนะเจ้าอัด
แล้วไปนี่ตัน
แม่
ตัน
ตัน เมื่อไรสัก
โตก็ไปแล้วไม่ยากมาแต่
มันยังงอกแงก อยู่ดีมีแฮงความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มีปรารถนาพาลูกพาเต้ามาเลาะมาเที่ยว แต่ละคนให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อไปมาก็ได้ น่าอยู่ดีมีแฮงมีหน้ามาไม่ พาลูกพาเต้ามาเลาะมาเที่ยวให้ความปลอดภัย ขอให้อายุมั่นยืนเด้อสุภาพเจ้าเนี่ยบ่อีหลีบ่ได้มาเที่ยวได้ไกล อยู่ในเมืองบ่ละสาธุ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 
โอ้ย
ขอให้บุญค้ำนำสู่ลูกเต้ากะได้มาลิ้นมาเที่ยวอ่ะปั่น
มันได้ปะ ไม่ได้โอ้ยตายลูกกูเฮ็ดหยัง
โอ้ย
มันหยุดนะเขาจะ
โอ้ยลูกเอาใส่นี่ก็ได้ ได้ ได้มันก็ได้
เอา
ตกนี่ตรงนั้นก็หยังโอเคอยู่ปะ
จับ อืม อัดแล้ว อัดแล้ว
อันแล้วอ่ะ
สาธุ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  ไว้มาตุก
มันมันยากนะขึ้นไปทางนี้ได้เกี่ยวเนี่ยตัวนี้โตลงมาแล้วทางร่อง
ผ่าน
สวยตำรวจ
นะ
ภาพจากมุมสูงของถ้ำจังวังเวียงถ่ายลงไปในตัวเมือง Vang Vieng อันนี้น้ำสอง
ทางออกทางออกทางนี้
ออกไปทางนี้
ไปทางนี้หรอ
ขึ้นนี่แล้วก็ไป
เลยแต่เพื่อนmình là đi thẳng.
อ่ะพอไอ้คิมไปใส่ละ วันนี้งามได้ไหมคิม ถ่ายรูปไว้ บอกความหมายมาถ่ายรูปใส่นี่นะ งาม บ่อยากถ่ายเลยติบ่ถ่ายละ โอ้หินนี่เลื่อมงามดีเว้ยเลื่อมคือเพชรนี่แหละเออนี่นะคือเพชรนี่แหละเลื่อมยามๆอยู่
เอาบ่ได้ไฟไปได้แล้วล่ะ
เนี่ยหินเนี่ยเลื่อมงามขนาด
เพชรบุหรี่มันบ่ได้ให้มาถูเด้นี่แหละก็เอิ้นเพชรเอิ้นพลอยนะ
เลื่อมปานเพชร
เออก็เพชรเพชรแต่
เออ
คันแม่นนั้นมีแนวดูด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 เอาผู้เพิ่นเอาเฮาบ่ได้เอาเฮาบ่ได้เอาหยัง
With in the ถำจังวังเวียง So beautiful.
เจ้ามาจากบ้านไหนเออมาตะกี้มีแต่บ้านเขาเนี่ยไปอยู่หัน
หลายเดี๋ยวนี้นะใน Vang Vieng ก็อยู่อะไร
เออ แต่บ้านเขาไปอยู่หันคือพ่อพ่อคนนรกาคนหนึ่งไปอยู่หัน
เดี๋ยวนี้จะสั่งมั่งเดี๋ยวนี้
เออวันนี้คนนึงมันนั่นบ้านเขาจะบอกเมียไปเที่ยวชื่อลีผมเนี่ย
ปาก
อืมทักมาบ่
ท่านเนาะ
เคยเป็นนักเรียนอยู่โรงเรียนหนองตอตะกี้ไปไปพวกแห่เรื่อยๆอยู่แถว
โอ้จะเป็นทหาร
เออ
ไม่ต้องต่อ
เออ
ยิงเงินบำเร็จแล้วมาพี่
เออ
อยู่นี่แหละสบาย
เอออยู่นี่แหละ
มันเย็นดี
เออ
อืมเย็นดีแล้วก็นั่ง
อืม
ลงป้องกันลูกหลานเด้อป้องเอาคือเป็ดน้อยนี่เด้อ
เป็นยังไงเมื่อย
happy
บ่เมื่อยบ่เมื่อย
ปะ
happy
ธรรมดา
เอาแม่
ธรรมดาผู้ชายด้วยเนาะแข็งแรง
เอายังปลาเกี่ยวน้อย
ให้งานนี้มีหลังเดียวเออมีแล้วนี่
ปลาเกี่ยวมาแม่เกี่ยวเอ้เขาเอ็ดจังไหนก่อน
เกี่ยวมาให้งูไหมมาให้งู
เกี่ยวมาไหม
อย่าประมาทเด้อ
ฟ้าวห้าวเบิ้ง
อย่าฟ้าวห้าวไปลง
ค่อยเด้ออย่าโดดค่อยย่างลงเออ
ดีเบิ่งแม่ได้ไหมย่างไกลแม่ได้ไหม <laughs> เชื่อเราพลาด
จับ
ใกล้ๆเราเด็ดจบ
ไปล้างมือออกอย่าไปโดดมันยังไล่ขั้นมึงผมมึงหันจับผมนะไป
พอได้หัวข้าวทักทายได้ก่อน
ไหนจอเนาะ
มันลงนี่แล้วมัน
สมพอแดดแล้วว่าเราบ่อยากอัน
ครอบคนแล้ว
บ่อยากอันลงพุ่นน่ะย่านย่านตก
โอ้ยขึ้นลิฟต์อยู่ไอ้เต็กมันยังไม่ไป
งามๆดอกไม้ป่า ดอกอย่างนี้นะไผฮู้คอมเมนต์บอกเลย ดอกไม้ป่า ถ้าเด้
เอาเอาไหมฮ้อน
อ่ะจับกล้องให้เด้
เอาป้อนเงินก่อนแม่ เอา
โอ้ยขีบ
เอาป้อน
ป้อนใส่
พุ่นพุ่นตู้แก้วหูตู้แก้วเพิ่นเออผ่านแล้วก็บูชาน้ำเพิ่น
กัมพูชา
อืมเดี๋ยวพี่กองเพิ่นลูกอธิษฐานเอาแต่สิ่งที่ดี
ซื้อซองมนที่พึ่งนั้นขอดา
ๆอืมดี
ไข่เสี้ยไม้เลซี่เลซี่ตัวบ่ตุวันสามคืนบ่ตายจริงแท้ฝีมือ
เอาเชียงซีเชียงซี
เซ็กซี่
เชียงซีอย่าอ่านมาหม้อกล้องเลยลูกอ่าน
พันเสี่ยง
ไปสี่สิบสี่
โชคลาภนั้น
อ้าวจับเอาเลย
มี
ห้องมันนี่นี่นี่
แท้
สิบสี่
ทั่ว
อ่า
ประมาณ
โอ้
แม่นว่า
ไปสี่สิบสี่นี่ถึกที่
พระ ดีอยู่เพราะความ
สมเสงี่ยม
อืม
เจ้าพุทธดีนางนาฏได้รับพรเลิศล้ำ
ถาม ของเฮา หากสิเห็นจริงแล้ว
องค์ไทย พ่อพระอินทร์
ถามถึงสู้
ไผเสี่ยงได้มีโชคนักหนาโล
เจ้ากา สิ
โอ้
ขาทาง
บ่เงิน
โลคาทางศัตรูบ่มีมาใกล้
โชคแล้วเนาะ
สิ่งนั้น
อืม
สมบัติล้นสมมโนทุกเยื่อง
โอ้ ได้เดี๋ยวบัดนี้
น้ำใส น้ำไหลตรงนี้ใสขนาดเลย น้ำอ่ะ อ่า ใส น้ำใสขนาดเลย
บ่ได้แล้วมันเห็นแล้ว เออเพิ่นเห็นเราเห็นเพิ่น
ไม่อยากลงไปนะ
น้ำใสขนาดเลย I'm in the Vang Vieng ถໍ້າຈັງວັງວຽງ
ไปเฮ็ดได้ยังลงไปไหน
ไปลงลง
ไปเด็ก
ลึกลึก
โอ้จะลงวะ
เปียก
มันลึก
ลอย
ไปลิ้นอยู่คนลงน้อยนึงแล้วขึ้นมาเด้อ
ลงหน่อยนึงลง กดเกือบออกบ่กดเกือบออก
อยากกล้าปู
สิเปียกกดเกือบออกนี่
แล้วลงไปละ
โอ้
ลงกู้น้ำ
มา
หน่อยเดียวไปลงไป
กูเสียให้มึงเป็นยูทูบเบอร์จ้ะ
กองก็ที่ตกน้ำนะ
เอาจมเสีย
เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์เพิ่นอัดคลิปโอ้เพิ่นอัดดื้อเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์น่ะ
เออมันเปียกเปียกมันที่หนาว
พอแล้วพอแล้วนั่นน่ะ
ไปลากขึ้นมาพอแล้ว
อ่ะแต่ขึ้นกัน
เอาใส่ใส่ใส่มีแหงเว้ยขาเกี่ยวน้ำมีแหงเว้ยหมุนจ้าสาวตีแตกนะ
เอาที่เจ้าเขียนลูกว่างให้ลูกแดง
โอ้ขอบใจขอบใจ สุดยอดมือกลองนี่
จะอุ้มมัน
เออ ลงลงอีกขั้นนึง
ลงอีกคักนึง
เออ น้ำเย็น
ไม่เยี่ยมน้ำตัวนั้น
ๆอย่าเออน้ำใส่บ่ใส่
พอแล้วได้ไอ้